Penbrandname.
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ รุ่นที่เราจะพูดกันวันนี้นะคะ จะเป็นตัวรุ่น VIP นะคะ Sonnet 17 นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ สีก็จะมีหลากหลายสีนะคะ วันนี้นะคะเราเลือกที่จะมาพูดเฉพาะตัวสีเงินแหนบสีทองนะคะ เป็นตัวสแตนเลสแหนบสีทองนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นโมเดลลูกลื่นนะคะ ก็ตัวนี้นะคะเป็น Sonnet 17 นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นสีเงินทั้งด้ามนะคะ ตัดด้วยอะไหล่สีทองนะคะ ตรงวงแหวนนะคะของสำหรับตัว Sonnet 17 ก็จะเป็นดีไซน์ 3 วงแบบนี้นะคะ มีคำว่า Parker นะคะ หมุนมาอีกฝั่งก็จะเป็นตัว French นะคะ แล้วก็ตัวแหนบของเขาจะเป็นลูกศร 3 แบบนี้นะคะสำหรับที่ตัวหัวปากกาก็จะเป็นทองทั้งหมดเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็ตรงปลายหัวปากกาก็จะตัดด้วยอะไหล่สีทองนะคะ เป็นทรงหมุนนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็มีตัวอย่างทำชื่อนะคะ เวลาที่เราทำชื่อนะคะ ก็จะได้สีออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นดีไซน์แบบหมุนนะคะสำหรับตัวนี้มาพร้อมกล่องนะคะ แล้วก็ในกล่องมีเป็นใบรับประกันอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวถาดเอาไว้สำหรับใส่หมึกเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราซื้อมานะคะ พร้อมตัวด้ามก็จะมีแค่หมึกในตัวมาให้แค่นั้นนะคะ ส่วนใบรับประกันนะคะ ถ้าเกิดซื้อจากทางเพจเรานะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวนี้ปั๊มว่า Facebook ปากกาแบรนด์เนมนะคะใบรับประกันของรุ่นนี้จะอยู่ตรงข้างล่างตรงนี้นะคะตอนนี้เราลองมาดูในส่วนของขนาดความยาวตัวด้ามกันนะคะ ด้ามนี้จะมีขนาดความยาวอยู่ประมาณดูสิจะอยู่ที่ประมาณ 13.4 นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ตัว Sonnet 17 Stainless GT ขอบคุณมากค่ะ